สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เป็นครั้งที่2นะวันนี้หมอจะมาพูดที่ รถกับนัดถามหมอว่าอยากรู้ขั้นตอนการใช้ผลิตภัณฑ์ต่างๆสำหรับแนะนำคนไข้ นะอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งขอไม่เห็นหน้าตัวเองแล้วกันขอเป็นเห็นผลิตภัณฑ์เลย นะเราก็ต้องมารู้กันก่อนว่า skincare แบบต่างๆที่วันนั้นรถพูดถึงที่หมออธิบายไปแล้วเนาะ skincare ก็จะแบ่งเป็นอันแรกในเรื่องของยาใช่ไหม ยา อันที่2ก็คือเป็น เวชสำอาง dermocosmetic อันที่3คือเป็น เครื่องสำอาง cosmetic ถามว่า3อย่างนี้ต่างกันยังไงก็คือ1ยาพวกเนี้ยยังไงมันเป็นยาเรารู้อยู่แล้วว่ามันให้ผลในการรักษาได้แน่นอน นะประสิทธิภาพดีกว่า แต่ว่ามันมีข้อด้อยก็คือ มันต้องจ่ายโดยแพทย์แล้วยามันมีผลข้างเคียงได้คนไข้ไม่แนะนำให้ซื้อเองยิ่งในต่างประเทศเนี่ยเขาซื้อเองไม่ได้เลยยาสิวตัวลดการอุดตันตัว เรตินอลที่ทาก่อนนอนคนไข้ซื้อเองไม่ได้เพราะซื้อละผิวอาจจะแห้งลอกระคายเคืองหรือยาฝ้าคนไข้ทาต่อกันโดยไม่หยุดฝ้าเข้มขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องหมอจ่าย อันดับที่2คือ dermocosmetic ก็คือมาจากต่างประเทศนี่แหละมันเกิดจากคนไข้เป็นสิวอุดตันแต่ต้องไปหาหมอเขาก็เลยมีพวกเวชสำอางที่สามารถใส่ตัวเรตินอลได้ใส่พวก BHA ได้แต่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆพวกนี้มันก็มีประสิทธิภาพในการรักษาแต่มันก็สู้ยาไม่ได้ แต่มันก็มีประสิทธิภาพดีกว่าพวกเครื่องสำอางทั่วไป เนื่องจากเขาใส่ได้เปอร์เซ็นต์ไม่สูงเพราะฉะนั้นผลข้างเคียงก็น้อยกว่ายา ใช้ได้ต่อเนื่องเลยไม่ต้องให้แพทย์บอกว่าหยุดเหมือนพวกเม็ดสีอย่างเงี้ยถ้าเราใช้พวก ยารักษาที่เป็น ไฮโดรควิโนนคลิกแมนคือที่เป็นกลุ่มยาเนี่ยหมอต้องจ่ายแล้วเดี๋ยวสักพักต้องปรับลดความเข้มข้นแต่ถ้าพวกลดเม็ดสีของ เวชสำอางไทมิดอลเนี่ยใช้ไปตลอดเลย หรืออาจจะใช้คู่กันก็ได้ ช่วงไหนฝ้าดีหมอจ่ายพวกนี้ แล้วก็ลดยาลงหรือว่าเป็นสิวช่วงไหนเป็นสิวทาแต่ยาหรือว่าใช้คู่กันที่มันมี ลดการอักเสบมี moisture ด้วย เนาะหรือว่าพอสิวดีก็ใช้พวกเนี้ยเพื่อ maintenance ป้องกันไม่ให้สิวกลับมาได้ กับ3พวก cosmetic เนี่ยสารออกฤทธิ์ไม่ค่อยมีปลอดภัยคนไข้ชอบซื้อเพราะว่าการตลาดเขาดีราคาสูงในแบรนด์ดังๆเพราะว่าการตลาดเขาต้องใช้เงินมาทำการตลาดมาทำแบรนด์ แต่คนก็จะติด เพราะไปห้างไปซื้อเครื่องสำอางอยู่แล้ว เขาขายเหมือนจะเห็นว่าใน โต๊ะเครื่องแป้งหมอส่วนใหญ่เป็นเวชสำอาง แต่ก็ยังมีเครื่องสำอางมาบ้าง ถึงเราจะรู้ว่า เวชสำอางดี ส่วนประกอบดี แต่การตลาดเขาดีล่ะ Estee Advanced Night Repair เนี่ย ใช้มา 10 กว่าปีละ มันก็ยังดังอยู่ มันก็มีข้อดีของเขาอะ ทุกครั้งที่ไป King Power ถ้าลดราคาก็ยังมีติด แล้วก็ใช้จริงนะ ใช้หมดละ โอเค มาเข้าเรื่องกัน ขั้นตอนการทาครีมเนี่ยทำยังไง นะ การทาก็คือเราไม่มีหลายตัวอย่างเงี้ย รีบๆเอาทุกอย่างมาบีบรวมกันทาเลยได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ มันต้องทาเป็น step เนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะมาคุยกันว่า อันไหนที่ ต้องทามากๆ the must อันไหนที่ควรทาหรืออันไหนไม่ต้องทา นะ ก็เริ่มแรกเลยในการ ตื่นมาหรือว่าตอนเย็นกลับมาบ้าน ขั้นแรกเลยก็คือการทำความสะอาดหน้า ก็คือ cleanser cleanser เนี่ยถามว่าจำเป็นไหมจำเป็น เพราะถ้าเราแต่งหน้ามามีเครื่องสำอาง มีฝุ่นจากนอกบ้านมา ถ้าล้างด้วยน้ำเปล่าพอไหมไม่พอ เราต้องใช้ตัว cleanser ต้องใช้ตัวล้างหน้า ถามว่าเป็นสิว ใช้น้ำเกลือแทนได้ไหม น้ำเกลือมันก็คือเป็น normal saline อ่ะ เป็นน้ำกับเกลือ มันไม่ดีหรอก ใช้เป็น cleanser ดีกว่า ถ้าแต่งหน้าเราก็อาจจะต้องใช้ Makeup Remover ด้วย ลองมาดูนะ โอเค อันนี้ในห้องน้ำนะคะ ตัวที่ล้างหน้าเนี่ย ก็ใช้เป็น cleanser ที่อ่อนโยน เราจะไม่เนี่ยก็จะเป็นพวก Gentle Mild Formula ก็เลยตัว Purify Gel ก็เลยแนะนำสำหรับคนไข้ทุกคนเป็นสิวไม่เป็นสิวใช้ได้หมด แต่ถ้าตัว BHA อาจจะต้องเลือกเคสไป เราไม่แนะนำให้คนไข้ใช้ตัวที่เป็นสบู่ก้อน เพราะพวกนั้นมันจะเป็นด่างเกินไป หน้าก็จะ คือมันก็จะชะล้างน้ำมันที่เคลือบบนผิว ก็ทำให้ผิวขาดตัวปกป้องหน้าก็จะระคายเคืองได้ เพราะฉะนั้นเราไม่แนะนำให้ใช้สบู่ก้อน สบู่ที่แรงเกินไป ใช้สบู่อย่างอ่อนโยน เป็นสิว ใช้สบู่แรงๆ ล้างหน้าบ่อยๆ ยิ่งเอาน้ำมันที่ทำหน้าที่ปกป้องผิวออก ผิวก็จะระคายเคือง สิวก็จะมากขึ้น คนที่ผิวแห้ง สิวก็จะแย่ลง โดยส่วนตัว BR เดิมเนี่ยจะเห็นว่าหมอสั่งมาตลอด จ่ายไม่ออก แต่สั่งมาเพราะชอบใช้เอง เนื้อเป็นเนื้อมูส ใช้ง่าย ไม่ระคายเคือง ใช้เสร็จน่าจะรู้สึกว่า ไม่แห้งตึง ถ้าเมื่อไหร่ล้างหน้าแล้วหน้าแห้งตึงเมื่อตอนนั้นก็คือ ตัวล้างหน้าของเราเนี่ยแรงเกินไป ถ้าแต่งหน้าก็ใช้ตัว Makeup Remover ด้วย Makeup Remover ก็ ใช้ มีหลายตัวเลยของที่คลินิกเรา แต่ตัวเองยังสะสม Bioderma ก็ยังใช้ Bioderma ใช้กับสำลีชุบ หรือบางคน ไม่อยากใช้ สำลีก็เราก็มีให้เลือก มี non drying ถ้าแต่งหน้าไม่เยอะ หรือมี one step ก็ทาแล้วนวดนวดล้างออกได้เลย ยกเว้นรอบดวงตาก็อาจจะเช็ดหน่อย ถ้าเป็นสิวเราไม่แนะนำให้ใช้ตัว ผลิตภัณฑ์ที่เป็นพวก oil ก็จะแนะนำเป็นน้ำ micellar ดีกว่า นะคะ 2ถ้ามี scrub เนี่ยไม่แนะนำให้ทำบ่อย โอเค cleanser purify ของหมอไม่มีโอเค ค่ะ step ถัดมา พอ cleanser เสร็จละใช้อะไรต่อ cleanser พอ cleanser เสร็จ ต่อมาก็คือเป็นพวกโทนเนอร์ใช่ไหมโทนเนอร์ ของหมอหมอไม่มีเลย คือโทนเนอร์เนี่ยถามว่าจำเป็นไหม1 cleanser เนี่ยจำเป็น ต้อง clean แน่ๆ เพราะถ้าแต่งหน้าแล้ว clean ไม่หมดขั้นตอนการ clean เนี่ยเป็นสำคัญ ถ้า clean ไม่หมดบำรุงอะไรมันก็ลงไม่ดี แล้วก็หน้าก็จะมีอุดตันเป็นสิว หน้าก็จะหมองคล้ำเพราะฉะนั้น clean เลือกตัวที่ดี clean ให้สะอาด2โทนเนอร์โทนเนอร์มันเป็นตัวเสริมเป็น option โดยส่วนตัว ขี้เกียจโทนเนอร์ก็เลยไม่ใช้ แต่ถามว่าโทนเนอร์ดีไหมโทนเนอร์ก็ดีโทนเนอร์ก็คือ เป็นตัวเหมือนทำความสะอาดผิวหลังล้างหน้าทำความรูขุมขนอย่างล้ำลึกว่าถ้ายังมีอะไรอยู่ก็ช่วยเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ช่วยเหมือนปรับผิวก่อนที่เราจะลง บำรุงเพื่อที่จะให้ บำรุงที่เราจะลงพวกครีมต่างๆเนี่ยลงสู่ผิวได้ล้ำลึกมากขึ้น แต่โทนเนอร์ต้องไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบน เพราะไม่งั้นกลับยิ่งทำให้หน้าแย่ลง เพราะโทนเนอร์เราต้องเช็ด โทนเนอร์เนี่ย ดีหรือไม่ดีเนี่ยเราก็ดูส่วนประกอบว่ามีวิตามินที่บำรุงผิวเหมาะกับผิวเราไหม เช่นผิวที่เป็นสิวก็มีโทนเนอร์สำหรับผิวที่เป็นสิว ผิวที่มีเม็ดสีก็ควรมีโทนเนอร์ที่มีวิตามินบำรุงที่เหมาะกับเม็ดสี ข้อสำคัญคือต้องไม่ทำให้หน้าเสียสมดุล คือไม่เช็ดแล้วเช็ดโทนเนอร์เสร็จหน้ามันเกินไปหรือหน้าแห้งเกินไป โทนเนอร์ เช่นยังไงดี เช่นสมมติว่าตัวของฟาร์มันเนี่ย มันก็จะมี Laminate ครีมเขาก็บอกว่าจะดียิ่งขึ้นถ้าใช้ร่วมกับโทนเนอร์ของเขา โทนเนอร์เช็ดก่อน แล้วก็ทาตัวครีม ครีมก็จะลงได้ล้ำลึกก็จะเสริมประสิทธิภาพของครีม หรือว่ากลุ่ม Isis Pharma ก็มีโทนเนอร์หลายตัว ตัวพวก Aqua ต่างๆที่เราเรียกน้ำเช็ด จริงๆเขาแนะนำให้ทาเป็นโทนเนอร์ คือเหมือนกลุ่มสิว ก็จะมี Tinderm Aqua ตัวเนี้ย ก็จะเป็นโทนเนอร์ทำความสะอาดผิวกระชับรูขุมขน พวกนี้ก็จะมีสารออกฤทธิ์พวก zinc copper zinc PCA copper PCA มีตัวที่อยู่ใน Tinderm ทุกตัว พวก Five Alpha Arbutin ที่มันลด การทำงานต่อมไขมัน หรือว่าในส่วนของคนไข้ที่มีเม็ดสีใช้กลุ่ม Neotone ก็จะมี Neotone Aqua พวกนั้นมันก็จะมีส่วนประกอบของ อะไรอะ Licoline ที่ ชะเอมเทศ รากชะเอมเทศ ที่ลดการทำงานของเม็ดสี มีพวกไนอาซินามายที่ลดเม็ดสี ลดภาวะการอักเสบของผิว พอหลังจากใช้ cleanser เสร็จใช้โทนเนอร์ แล้วก็ค่อยมาตามลำดับผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เนี่ย เราเรียงตามเนื้อ เนื้อเบาทาก่อน ค่อยๆเนื้อหนัก น้ำทาก่อน พวกน้ำตบทาก่อน essence ซึมทาก่อน เพราะมันซึมง่าย พอทาเสร็จเราก็ค่อยทาเนื้อหนักมากขึ้น ค่อยทาเซรั่ม ค่อยทาเป็นเนื้อเจล เนื้อครีม เนื้อขี้ผึ้ง เนื้อ ointment แล้วก็พอบำรุงเสร็จตอนเช้าเราค่อยทากันแดด เนาะน้ำตบตัวเองก็ไม่ค่อยได้ใช้ ส่วนอย่างอื่น มีอะไรอีก มี eye cream eye cream โอเค eye cream เนี่ย ถามว่ามียี่ห้อไหนในดวงใจไหม หมอยัง ไม่มี the best ทั้งที่คลินิกก็มีหลายยี่ห้อ แต่โดยส่วนตัวเป็นคนขี้เกียจทาบ้างไม่ทาบ้าง eye cream มันจะเห็นผลได้ มันต้องใช้เวลานาน เพราะฉะนั้นยังไม่เคยทดลองจนรู้สึกว่าได้ผล โดยส่วนตัวตอนนี้คลินิกมีฟ็อกเซียก็ทาฟ็อกเซีย นะ ทาฟ็อกเซียไปแล้วก็ มันจะมีตัวของ คาลิซิมนะคาลิซิม ตัวเนี้ย ตัว Mac Multi Action Cream ตัวนี้จะเป็น Growth Factor เข้มข้น 50% ตัวเองก็เลยใช้ตัวเนี้ยแทน Eye Cream เวลาใช้ถ้ายี่ห้อแซลหรือว่าคาลิซิมเนี่ยที่มันเป็นกระปุก สมมติว่าเราทา eye cream แนะนำคนไข้ว่าใช้cotton bud จุ่มเข้าไป อย่าใช้นิ้ว อย่าใช้ อย่าใช้นิ้วจุ่มเนาะ แล้วก็ใช้นิ้วนางทานะคะ ครั้งหนึ่งที่มาเนี่ยต่อหนึ่งดวงตาเนี่ยใช้ไม่ต้องเยอะใช้เท่าเม็ดถั่วเขียวพอ แล้วก็ใช้นิ้วนางเกลี่ย ให้รอบดวงตา อย่าใช้นิ้วหลัก นิ้วชี้ นิ้วโป้ง เพราะเราจะกดแรง ยิ่งทำให้ผิวรอบดวงตาเป็นรอย นะ คราวนี้ขั้นตอนต่อมาเซรั่มนี้ จำเป็นนะ โดยส่วนตัวโทนเนอร์ไม่ทา เพราะว่าหลาย step เกินไป แต่เซรั่มตัวเองทา เซรั่มที่ทาเราก็จะเลือกที่เป็นน้ำก่อน เซรั่มโดยส่วนตัวตัวเองมีปัญหาเม็ดสีกับมีปัญหา แก่ผิวแก่และอายุมากก็จะ เน้น2อย่างนี้ โอเค มีเซรั่มอยู่2ตัวหมอจะทาตัวไหน ตัวแรกเป็น Cis Max เป็นกลุ่มวิตามินซีกับตัวที่2เป็น Skin MTX การทาก็คือเป็นน้ำเหมือนกัน เราจะทาตัวที่เป็นกรดก่อน เช่นกรดผลไม้ต่างๆ วิตามินซี AHA BHA เนี่ยเราทาก่อน แล้วค่อยมาทาเซรั่มตัวอื่น วิตามินซีทาเนี่ย ถ้าวิตามินซีตัวที่ดีเสถียรวิตามินซีราคามันจะต่างกันมาก เพราะว่า วิตามินซีที่ออกฤทธิ์ได้ดีมันจะอยู่ในรูป L-ascorbic แล้วก็ตัวที่มาทำวิตามินซีความเสถียรมันก็เลยราคาค่อนข้างต่างกัน ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่วิตามินซีที่ค่อนข้างดี ตัวเองถ้าเลือกเนี่ยเซรั่มวิตามินซีเนี่ยจะทา ตัวนี้มันก็จะมีหลาย ตัวนั้นมันหมดแล้วนะ แต่ถ้าใช้จริง จะเก็บไว้ในห้องน้ำ พวกวิตามินซี วิตามิน A หรือว่าพวก whitening บางทีถ้าอยู่ในที่ร้อนเนี่ย มันจะเปลี่ยนสีได้ อาจจะยังใช้ต่อได้ แต่ประสิทธิภาพมันจะลดลง เพราะฉะนั้นเก็บไว้ในตู้เย็นหรือเก็บไว้ในห้องน้ำ โดยส่วนตัวห้องจะเก็บไว้ในห้องน้ำ เพราะถ้าเก็บไว้ในตู้เย็นจะไม่ได้ทา ทาเราพวกนี้มันจะเป็นเซรั่มมันจะหัวเป็น dropper เราทาไม่ได้เยอะ เราดูดขึ้นมา ใช้แค่3ดอกสำหรับหน้านะคะ ถ้าคอก็อีก3ดอก ก็ดอกลงไป 1 2 3 แต้ม5จุดทาให้ทั่วหน้า พวกเซรั่มเนี่ยมันจะแพง เพราะฉะนั้นไม่ต้องใช้เยอะ ทาให้เหมาะสม แล้วก็ทาทุกวันดีกว่าใช้เยอะ กับยิ่งระคายเคืองมากกว่าวิตามินซี มันจะมีวิตามินซีมันจะมีหลายความเข้มข้น ผู้หญิงอาจจะใช้ได้แค่ 10 ถ้าเป็นผู้ชายผิวมันอาจจะทาได้ถึง วิตามินซีอาจจะมีเนี่ยผสมตัวอื่นมีหลายยี่ห้อที่ดียี่ห้อนี้ก็เป็นยี่ห้อที่ใช้ได้ โอบาจี้ ก็ดี ถ้ามีคนไข้ถามแต่เนื่องจากมันราคาสูงหรืออีกอย่างก็จะเป็น อนุพันธ์ของวิตามินซีพวก FFEP พวกนั้นหมอก็ทาสลับไป การทาเนี่ย เขาจะเขียนว่าทาก่อนแล้วพวกนี้มันจะทำให้หน้าแห้งได้ก็อย่าลืมทามอยเจอไรเซอร์ พวกวิตามินซีมันเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระมันก็จะช่วยทั้งผิวเหี่ยวผิวแก่ นะแล้วก็ทาร่วมกับกันแดดจะยิ่งเสริมฤทธิ์ประสิทธิภาพของกันแดดเพราะฉะนั้นวิตามินซีอย่าเข้าใจผิดทาตอนเช้าได้ควรทาด้วยจะทำให้กันแดดมีประสิทธิภาพมากขึ้นเหมือนตัวนี้ผสมวิตามินอ e, เขาแนะนำว่าทา2เวลาไปเลย นะ โอเค ในห้องน้ำน่าจะหมดละส่วนอย่างอื่นบางทีก็จะเป็น ในห้องน้ำก็จะเป็นตัวที่เราไม่ต้องการให้ร้อนก็จะเก็บไว้ในห้องน้ำ แล้วก็ ต่อมาพอใช้เซรั่มเสร็จนะเซรั่มเนี่ยข้อดีคือมันฟื้นฟูตรงจุดเพราะฉะนั้น รีบๆก็ทาเซรั่มตัวที่เหมาะกับผิวไป คาลิซิมเซรั่มก็ตัวนั้นก็ดีนะคะแต่ว่าราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็ หมออยากได้พวกวิตามินซีที่ว่ายังไงก็ควรทาตัวนั้นก็เลยยังไม่ได้มาทา eye cream ไปแล้วเซรั่มไปแล้วน้ำตบก่อนไปแล้วโทนเนอร์ไปแล้ว ต่อไปก็ครีมที่มีส่วนในการ แก้ปัญหาตามสภาพผิวเช่นหมอมีเม็ดสี หมอทาไทอามิดอลก็ทาบริเวณที่มีเม็ดสีเน้นบริเวณที่มีเม็ดสี แก้มทาทั่วยกเว้นรอบดวงตา whitening เราก็ไม่ต้องทาเนาะมันอาจจะระคายเคืองได้แล้วตรงไหนตรงโหนกแก้มที่เม็ดสีเข้มๆเราก็เน้นทาซ้ำได้หรือว่าบางยี่ห้อเขาก็จะมีตัว spot ทาเป็นจุดๆได้ โอเค เมื่อกี้ลืมยาสิวไปแล้วก็ยาสิวก็ช่วงนี้ใส่แมสส่วนใหญ่ก็จะมีสิวกันอยู่แล้วหมอก็จะมียาสิวให้ทาไปด้วยถ้าคนไข้มีสิวด้วยและอยากบำรุงด้วย ก็ทายาสิวให้เสร็จก่อนแล้วก็ค่อยมาบำรุงค่อยมามอยเจอร์ต่างๆยาสิวเนี่ยหมอมีสิว น้อยถึงปานกลางหมอจะชอบใช้ตัว Acne Clear AC12 เพราะตัวนี้ เป็นลดการอุดตันได้มีตัวลดการอักเสบแต่ว่าใส่มอยเจอร์ไปด้วยก็จะไม่แห้งแล้วตัวเองเป็นไม่ได้เยอะเลยไม่อยากทาก่อนล้างหน้าค่อนข้างขี้เกียจแต่ถ้าสิวเยอะบางทีก็อาจจะจำเป็นต้องทาตัวก่อนล้างหน้าด้วย ตัวนี้ก็จะทาเช้ากับก่อนนอน ก็จะไม่ได้แห้ง เพราะว่าในช่วงที่ใส่แมสอุณหภูมิใต้แมสมันเปลี่ยนการเสียดสีการระคายเคือง ช่วงนี้ก็ยังต้องทายาสิวคู่ไปด้วย หลังจากนั้นก็จะเป็นพวกมอยเจอไรเซอร์ตัวให้ความชุ่มชื้น มอยเจอไรเซอร์เนี่ยจะเป็นตัวที่ไม่ใช้ counter brand เลย พอ counter brand เขาบอกว่าดีอย่างงู้นอย่างนี้ไปซื้อ Yves Rocher ไปซื้ออะไร แต่ moisture ยังไงของ counter brand ก็สู้ของเวชสำอางไม่ได้ เพราะเวชสำอางเนี่ยมันมีสารในการออกฤทธิ์เนาะ ลดการอักเสบของผิวเติมน้ำให้ผิวทุกอย่างเนี่ย ถ้าผิวแห้งขาดน้ำเนี่ย แต่งหน้าไปหน้ามันก็ลอกเป็นขุย แล้วตัวเองผิวแห้งมาก เพราะฉะนั้น moisture เนี่ยทา ก็จะทา เพราะถ้าทาแล้ว แต่งหน้าเนี่ยมันก็จะติดกว่า แล้วผิว ถ้าเราใช้วิตามินซีใช้ตัวต่างๆด้วยแล้วหรือยาสิวเราไม่ทา moisture เนี่ยผิวก็จะยิ่งระคายเคือง หลังจากทา step พวกนี้เสร็จแล้ว หมอก็จะมาทากันแดดอ๋อลืมอีกอย่างหนึ่ง ก็คือพวกลิป นะ ตัว Eucerin Aquaphor เนี่ยจริงๆใช้แทนวัสลีนเลย ตักมา ทารอบริมฝีปาก หรือว่าบางคนเนี่ยเป็นสิว แล้วทายาสิวบางทีก็จะชอบมา แสบตรงรอบจมูก เราก็จะแนะนำว่าเนี่ยใช้ วัสลีนหรือใช้ตัวนี้ ทารอบๆขอบจมูกก่อนเพื่อไม่ให้ยาสิวเนี่ย มันเข้าไปตกผิวบริเวณนั้นก็จะไม่แดง step สุดท้ายก่อนแต่งหน้าก็คือกันแดด โอเค อันนี้ก็จะเป็นเนื้อต่างๆ ลืมไปเซรั่มเราก็จะทาเนื้อที่เป็นน้ำก่อนเนาะ เนื้อที่หนักขึ้นมากึ่งอย่างนี้ ก็จะทาตามลงมาแล้วก็ค่อยหนักไปเรื่อยๆ moisture ต่างๆ แล้วก็กันแดดในตอนเช้า โอเค เดี๋ยวนะก่อนกันแดดมาดูซิมีอะไรอีกที่ส่วนใหญ่หมอใช้ หมอก็จะมีปัญหาสิวบ้าง ก็จะมี maskne มีปัญหาเม็ดสี มีปัญหาผิวเหี่ยว ก็จะมีทั้งเซรั่ม ทั้ง wrinkle cream แล้วก็กันแดด กันแดดเนี่ย โดยส่วนตัวจะใช้กันแดดที่ SPF 50 ขึ้นไป จริงๆแล้วกันแดด เราสามารถใช้ SPF 30 ก็พอ ถ้าทำงานในออฟฟิศไม่ได้ออกแดด แต่โดยส่วนตัวคิดว่ากันแดดเนี่ย SPF ตัวเองเป็นคนไม่ทากันแดดซ้ำ ทาแค่ตอนเช้ารอบเดียว บางทีถ้าเดินไปออกแดด ใช้ SPF 50 จะมั่นใจกว่า เพราะการทากันแดดเนี่ย ถ้าทาน้อยไป SPF มันก็จะลดลง โดยที่สมมติว่ากันแดดต้องทา1เหรียญ10สำหรับหน้า เราทาครึ่งเหรียญ10 SPF ไม่ได้ตกลงเหลือ 25 หาร 2 ตกลงฮวบเหมือนพาราโบลาเลย อาจจะเหลือแค่ 7-8 เพราะฉะนั้นต้องทากันแดดให้ถูกต้อง ทาให้มากพอ ถึงกันแดดแพงแต่ทาน้อยก็ไม่ได้ สู้ใช้ยี่ห้อที่ราคากันกลางๆแต่ว่าทาให้เหมาะสม กันแดดมีถึง SPF 90 80 SPF 100 ยี่ห้อ Heliocare เนี่ยมันมีตัวที่ SPF สูง เพียงแต่ว่าเขาอย.ไทยปรับไม่ให้ใส่ SPF สูง เหมือนกันแดดใยไหมของเราจริงๆ SPF ก็สูง แต่ว่าเราไม่สามารถเขียน SPF เลย 50 ได้ นะ กันแดดเนี่ยทาให้ถูกทาให้พอยิ่ง SPF สูงต้องใช้ตัว cleanser ให้ดีไม่งั้นก็จะอุดตันได้แต่กันแดดเนี่ยสำคัญสุดถ้าตื่นมาตอนเช้าหมอจะรีบไปทำงาน ไม่มีอะไร step ไหนเลยส่วนสำคัญสุดคือกันแดด กันแดดสำคัญกว่าครีมเพราะว่ากันแดดเนี่ยมันช่วยทุกอย่างเป็นตัวที่ถ้าจะลงทุนหนึ่งตัวเนี่ยหมอจะลงทุนที่กันแดด มันเป็นตัวที่ลดเม็ดสีป้องกันเม็ดสีป้องกัน anti aging หน้าเหี่ยวแต่ต้องทาให้ถูกต้อง ถ้าจะทาคอด้วยปริมาณสำหรับหน้าไม่พอ ต้องทาอีกเท่าตัวหนึ่งการทาครีมอยากให้ ทาให้พอคือทาให้เหมาะสมเรา ไม่มากเกินไปตัวที่ใช้น้อยก็ต้องใช้น้อยทาเยอะเกินไปมันก็เปลืองไม่ได้ประโยชน์เพิ่มขึ้นกับเพิ่มการระคายเคืองมากขึ้นตัวที่ต้องทามากก็ต้องทามากทาน้อยไปก็ไม่พอแล้วก็ โอเคกันแดดเซรั่ม cleanser มาในส่วนของอย่างอื่น เช่น scrub ถามว่า scrub จำเป็นไหมคือการได้ scrub ผิวบ้างก็ดีแต่ว่าต้องไม่บ่อยเกินไป แล้วก็ดูตามสภาพผิวถ้าผิวแห้งไม่เหมาะสมก็ไม่ควร scrub แล้วก็ไม่ควร scrub ในทุกวัน มาร์กหน้า จริงๆถ้าเราทาครีมได้ถูกต้องแล้วก็เพียงพอการมาร์กหน้าเนี่ย อาจจะไม่ต้องทำหรือนานๆครั้งทำเสริมก็ได้ มาร์กหมอก็มีแต่หมอไม่ค่อยได้ทำนะคะ ก็น่าจะประมาณนี้ใน step ของขั้นตอนการทาครีม คนไข้จะถามว่าอ้าวมาทำที่คลินิกแล้ว ทาครีมทายายังจำเป็นไหม ถ้ายาสิวยังเป็น the must ยังไงก็ต้องทาส่วนการบำรุงต่างๆเนี่ย ถ้าทำได้มันก็ดีคือเปรียบเทียบง่ายๆเช่นเราเรียนเพื่อเราจะเอนทรานเนี่ย เรากวดวิชาอย่างเดียวก็คือเข้าคลินิกอย่างเดียวได้ไหม กับอีกคนนึงเข้าคลินิกด้วยแล้วก็กลับไปทาด้วยการทาก็คือการทบทวนการอ่านหนังสือ ถ้าได้ทำสองอย่างร่วมกันผลมันก็จะดีขึ้น ถามว่าอ่านหนังสือเองได้ไหม สอบได้ไหมก็อาจจะสอบได้หรือสอบไม่ได้ ก็เพราะว่าคนเราตั้งต้นมันไม่เหมือนกัน สมองไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นผิวก็ไม่เท่ากัน ผิวบางคนดีอยู่แล้วเขาบำรุงนิดนึง แต่ทำไมเราบำรุงทั้งเยอะแล้วยังสู้ผิวเขาไม่ได้ ก็คือตั้งต้นมันสมองมันต่างกัน ดีสุดก็คือทำทั้งสองอย่าง การเข้าคลินิก การใช้เครื่องผลักตัวยาโฟโนเนี่ยเป็นเครื่องผลักตัวยาค่ะที่ใช้ หลังจากนั้นเขาเอามาทำในคลินิกเสริมความงาม เอามาผลักพวกเซรั่มต่างๆ ซึ่งตัวยามันเข้มข้นเขาก็ได้ผล แต่ถ้าเขาไม่กลับไปทาอะไรเลย มันก็ไม่ได้ผล คือถ้าเรามีคนไข้เราทำให้เขาอย่างเต็มที่แนะนำเขากลับไปทา มันก็เสริมฤทธิ์กัน ผลเขาก็จะดี แล้วเขาก็จะแบบ ไม่เสียเงินเปล่าอะถ้าทำทั้งสองอย่างได้ โอเค น่าจะประมาณนี้นะจ๊ะ